ครับในเช้าของวันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เราก็ออกเดินทางมาจากบ้านพักนะครับ เพื่อที่จะไปเยี่ยมญาติอีกหลังหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลไปจากที่พักเรามากนักนะครับ ก็มีเจ้าของบ้านเดินทางมารับเรานะครับ แล้วก็ในระหว่างทางนะครับ เราก็เดินผ่าน แม่น้ำนะครับ หรือแม่น้ำวันนี้คนค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่าคนเริ่มที่จะทยอยกลับเข้าไปในเมืองแล้วนะครับ ก็ลักษณะเรือที่ใช้ในการเดินทางก็เป็นเรือยาวนะครับทรงประมาณนี้ก็เรียกว่าเกเต็กนะครับ ลำหนึ่งเนี่ยมีผู้โดยสารประมาณ
เรือที่ใช้เดินทางเข้าไปในเมือง
หกถึงแปดคนนะครับ ขึ้นอยู่กับกับขนาดลำ
ช่วงนี้เราก็จะใช้เรือลำนี้นะครับ
แล้วก็ในการเดินทางเนี่ยพวกสัมภาระกระเป๋านะครับเขาก็จะวางไว้ที่หัวเรือ
ก็คนก็จะมาเรือเดินทางใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับ
นะครับ แล้วก็
ที่เรียกว่า
ความกว้างของลำเรือก็ไม่ได้มากนักนะครับ
เต็กอะไรนะ
ก็คือ
ปากน้ำ
นั่ง
จะไปที่นี่
กัดสมาธิแล้วก็ชนเข่าพอดีนะครับ ก็นั่งกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือนั่งไม่ขยับตัวไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าในระหว่างทางนี่มันก็เพลิดเพลินกับธรรมชาตินะครับ
ช่วงนี้คนจะกลับมาเยอะ ช่วง เรื่อง รายอีดินฟิตรี
สองข้างทาง
ทางในเมือง
ชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ
จาก กัวลาลัมเปอร์
น้ำกระแสน้ำเชี่ยวเนี่ย
สร้าง
ถ้าเรามองด้วยสายตาเราก็อาจจะรู้สึกประหม่าอยู่บ้างนะครับ แต่ด้วยความชำนาญของ
รูปแบบ
คนขับเรือในที่นี้ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เขาเดินทางอยู่เป็นประจำปกติทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็บริเวณท่าเรือนะครับ ก็จะมีญาติพี่น้องเนี่ยมาส่งกันนะครับ บางคนเนี่ยไม่ได้กลับบ้านนานก็กลับมาช่วงฮาริรายอ นะครับ คนที่รออยู่ที่นี่ก็คอยมาเฝ้ามาส่งกันนะครับ เป็นบรรยากาศเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ ครับแล้วก็ช่วงนี้เหมือนที่ผมบอกนะครับ ก็ฝนจะตกนะครับ ตอนหัวค่ำตกบ้างนะครับ ไม่ได้หนักมากนะครับ ตก โปรยๆไปบ้างนะครับ แล้วหลังจากที่เราออกมาจากท่าเรือนะครับ เราก็เดินทางเข้ามาในหมู่บ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะแวะไปบ้านที่มาชวนเราไปทานอาหารเช้านะครับ พอไปถึงที่บ้านก็เจอกับลูกหลานของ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 ญาติพี่น้องของเรานะครับ เราก็ถ่ายรูปร่วมกันไว้ก่อน นะครับ ก็พบปะพูดคุยกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ ข้ามสะพานแขวนที่เราขับรถมาเมื่อเมื่อวานนะครับ นี่ขนาดเดินนะครับ มันก็ยังมันยังยวบยาบไปมานะครับ แล้วก็เมื่อมาถึงบ้านของป้ายาซีนนะครับ เราก็ ลงไปที่คลองนะครับ เพื่อที่จะไปเล่นน้ำวันนี้ ครับในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ เราก็ ลงมาอาบน้ำนะครับ ชมบรรยากาศที่แม่น้ำบาตังอาไซแห่งนี้นะครับ วันนี้น้ำระดับน้ำก็ค่อนข้างจะลดลงมานิดนึงนะครับ จากจากเมื่อวานนะครับ เพราะว่าฝนมันไม่ได้ตกหนักมาก นะครับ เราก็มาเล่นน้ำแล้วก็ริมสองฝั่งคลองก็มีคนอาบน้ำเล่นน้ำอยู่ตลอดนะครับ สระผมอาบน้ำเป็นเรื่องปกติของที่นี่นะครับ เราก็เช่นเดียวกันวันนี้เราก็มาดื่มด่ำบรรยากาศของที่นี่นะครับ ใช้ชีวิตแบบคนที่นี่ มาอาบน้ำในคลองนะครับ ดื่มด่ำบรรยากาศ แล้วก็บริเวณริมฝั่งก็เป็นหินนะครับ แล้วก็สำหรับอาหารมื้อเที่ยงของวันนี้นะครับ เราก็ได้รับเชิญจากญาติของเรานะครับ ให้ไปทานอาหารร่วมกันนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็ไม่ได้ไกลจากบ้านปายาซีนนะครับ เป็นบ้านหลังใหญ่นะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้ทราบข่าวว่าเป็นบ้านที่สร้างมาตั้งแต่สมัยที่ฮอลันดาเข้ามาครอบคลุมในพื้นที่นะครับ เข้ามาปกครองในในในท้องที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังคงเหลือไว้เป็นบ้านนะครับ ส่วนด้านหลังนี้ต่อเติมขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ด้านข้างบ้านหลังนี้นะครับ ก็เป็นตลาดหรือว่าเป็นที่พบปะสังสรรค์ของฮอลันดาในสมัยก่อนนะครับ และวันนี้เราก็มารวมญาติกันที่นี่นะครับ แล้วก็มีการพบปะพูดคุยกันนะครับ สอบถามข้อมูลกันนะครับ ให้ข้อมูลซึ่งกันและกันสำหรับกับข้าวนะครับที่ได้เตรียมไว้ที่บ้านหลังนี้นะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะทีเดียว แล้วก็มีญาติพี่น้องมารวมตัวกันหลายคนทีเดียวนะครับ เพื่อที่จะรับประทานอาหารร่วมกันนะครับ เราก็ต่อนั่งกันยาวเลยนะครับ วันนี้ก็นั่งพบปะพูดคุยกันก่อนที่จะรับประทานอาหารร่วมกันนะครับ ครับแล้วก็ก่อนที่เราจะรับประทานอาหารนะครับ ก็มีการขอดูอาร่วมกัน ขอดูอาพร้อมๆกันนะครับ ก็นำโดยบังอามีมุดดีนนะครับ ก็นำดูอาให้กับทุกท่านนะครับ ก่อนที่จะรับประทานอาหาร และเมื่อถึงเวลารับประทานอาหารนะครับ เราทุกคนต่างก็รับประทานอาหารกันไปด้วย แล้วก็พูดคุยกันไปด้วยนะครับ แลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับ ใครมีข้อมูลในด้านไหนก็มาพูดคุยกันนะครับ ในเรื่องบางเรื่องเราก็ยังไม่รู้นะครับ แล้วก็เรื่องบางเรื่องญาติพี่น้องที่นี่เขาก็ยังไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือเป็นโอกาสดีที่เราได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในเรื่องของความเข้าใจที่เราเคยมีมาเกี่ยวกับญาติพี่น้องของเรานะครับ แล้วก็พบปะกันพูดคุยกันนะครับ รับประทานอาหารร่วมกันนะครับในทุกๆบ้านนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรนดังนะครับ ที่ผมบอกว่าเป็นอาหารที่มีชื่อเสียงของที่นี่ แล้วก็ชุดรับแขกของแต่ละบ้านที่มีนะครับ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยทีเดียว และก็หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จนะครับ เราต่างก็มาถ่ายภาพร่วมกันไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เราถ่ายภาพบริเวณหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านหลังที่หลังนี้นะครับ ที่เรารับประทานอาหารด้วยกัน ที่ผมบอกว่าเป็นบ้านที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ บ้านหลังนี้อายุก็หลายปีแล้วนะครับ แต่สภาพบ้านที่มองเห็นเนี่ยเป็นสถาปัตย์ซึ่งแปลกตาอยู่นะครับ ครับเมื่อเราถ่ายภาพร่วมกันเสร็จพูดคุยกันเสร็จนะครับ แลกเปลี่ยนกันเสร็จนะครับก็ส่งมอบภาพให้กันนะครับ ส่งกันทางไลน์บ้าง ส่งกันทาง AirDrop บ้างนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ก็ถึงเวลาที่แยกย้ายกัน แต่ว่าบ้านหลังนี้กับบ้านของปายาซีนเนี่ยอยู่ใกล้กันนิดเดียวนะครับ แค่ ข้ามฝั่งถนนมาก็มาถึงที่บ้านหลังนี้แล้วนะครับเราสังเกตดูที่ประตูที่หน้าต่างนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีลักษณะเฉพาะอยู่นะครับ แล้วก็เมื่อถึงเวลานะครับช่วงบ่ายๆนะครับวันนี้อากาศค่อนจะค่อนข้างจะอึมครึมนะครับแล้วก็ฝนก็ได้ โปรยความชุ่มฉ่ำลงมานะครับค่อนข้างที่จะหนักทีเดียวนะครับวันนี้วันนี้ฝนตกเลยนะครับฝนตกหลังจากที่อากาศเนี่ยอบอ้าวมาสักระยะหนึ่งนะครับเราก็นั่งพูดคุยกันบนบ้านของป้ายาซีนนะครับท่ามกลางสายฝนที่ โปรยปลายลงมานะครับแล้วก็รับประทานอาหาร กันไปพลางพูดคุยกันไปพลางนะครับ สำหรับฝนที่ตกวันนี้เนี่ยตกค่อนข้างที่จะหนักเลยทีเดียวนะครับ เพิ่มความชุ่มฉ่ำให้กับเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแต่อากาศในช่วงนี้นะครับต่างกับประเทศไทยบ้านเราประเทศไทยบ้านเรานี่ร้อนมากนะครับแล้วก็ฝนไม่ตกด้วยแต่ที่อินโดนีเซียนะครับ ยังถือว่าเป็นปลายฤดูฝนอยู่นะครับเพราะคนยังทำนาอยู่แล้วก็อากาศก็ไม่ได้ร้อนมากเหมือนกับบ้านเรานะครับนี่เราก็นั่งชมบรรยากาศของสายฝนพรำนะครับแล้วก็ ที่บ้านหน้าบ้านวันนี้นะครับมีการพบปะสังสรรค์กันในระหว่างเครือญาตินะครับมีการเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับก็ทราบข่าวว่าคืนนี้ก็จะมีการงานเลี้ยงพบปะสังสรรค์กันเล็กๆน้อยๆนะครับ ครับเราก็นั่งชมบรรยากาศนะครับตอนนี้ฝนเริ่มซาแล้วนะครับถึงเวลาจะจะค่ำแล้วนะครับ แล้วก็ เราก็มาให้ชมบรรยากาศของบ้านพักอีกทีหนึ่งวันนี้ฝนตกนะครับอากาศชื้นๆเราก็นอนพักผ่อนอยู่ที่บ้านป้ายาซีนนะครับ อ่าพอพักผ่อนเพราะว่าเราใช้เวลาอยู่ที่นี่หลายวันตอนนี้เราก็เริ่มที่จะเหนื่อยล้านะครับแต่โชคดีอย่างหนึ่งในเรื่องของเวลาซึ่งเวลามันตรงกับประเทศไทยนะครับเราก็ไม่ต้องปรับตัวมากในส่วนของเรื่องของเวลาวันนี้ก็ฝนก็ยังโปรยปลายมาอยู่บ้างนะครับเราก็ นั่งพักผ่อนผ่อนคลายไปเรื่อยๆนะครับระหว่างที่รอเวลานะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของ ที่เราพักนะครับ ปกติบ้านก็เหมือนที่บอกนะครับก็ไม่มีคนอยู่วันนี้เรามาก็ ก็ทางญาติก็ให้เราอยู่ที่บ้านชั้นสองเลยนะครับถึงอาหารรอบค่ำนะครับมื้อค่ำเราก็นั่งรับประทานอาหารกันอีกครั้งหนึ่งพบปะกันนะครับ คราวนี้ถึงเวลาของการพบปะสังสรรค์ของญาติพี่น้องของเรานะครับแต่เนื่องจากว่าฝนตกนะครับอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็มีการ ย่าง ปลานะครับมีการนั่งพูดคุยกันมีการ พบปะกันอยู่นะครับในส่วนของญาติพี่น้องของเราวันนี้นะครับ นะครับบรรยากาศโดยรวมก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็เดินข้ามไปข้ามมาอยู่แต่เนื่องจากฝนตกนะครับฝนยังลงเม็ดอยู่เราก็เลยก็เลยมานั่งรออยู่ที่บ้านนะครับแต่เราก็ยังคงเดินไปเดินมาอยู่ในณบริเวณนี้นะครับ ครับแผนกย่างปลาก็ย่างกันไปนะครับ ส่วนแผนกในเรื่องของการจัดเตรียมสถานที่ก็ตระเตรียมกันไปอยู่นะครับ ยกก็โต๊ะยกเก้าอี้ไปเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมนะครับ อ่านี่ก็คือบรรยากาศของของ งานเลี้ยงสำหรับคืนนี้นะครับ ส่วนเราเองก็ นั่งชมอยู่นะครับ นั่งดูนั่งพูดคุยกันอยู่กับญาติอีกกลุ่มหนึ่งนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็ย่างของย่างของกินกันอยู่นะครับ บริเวณ บ้านที่อยู่ตรงกันข้ามนะครับ ครับบรรยากาศโดยรวมของค่ำคืนนี้นะครับ ก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานเต็มไปด้วยความอบอุ่นนะครับ ของการพบปะสังสรรค์กันนะครับ เนื่องในโอกาสที่ ฮาริรายอรวมญาติ และก็เนื่องในโอกาสที่เราได้เดินทางมาจากประเทศไทยมาพบญาติที่นี่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ทำให้สิ่งดีๆนี้เกิดขึ้นกับพวกเรา